อันนี้ก็คือสภาพโดยรวมของรถขุดคันนี้นั่นเองนะครับ Hyundai 55-7 นะครับผม เราก็ได้ทำการเทสทดลองขับให้ลูกค้าได้รับชมกันแล้วนะครับ ท่านใดอยากจะดูรูปภาพเพิ่มเติมสามารถแจ้งเซลล์ฝ่ายขายเราได้นะครับ หรืออยากดูวิดีโอ เพิ่มเติมก็สามารถแจ้งเซลล์ฝ่ายขายเราได้เช่นเดียวกัน หรือท่านใดที่สะดวกมาดูรถก็สามารถมาได้เลยนะครับ ที่ร้าน 2 รถสวยพานทองชลบุรีนะครับผม ร้านเราก็เปิดทำการทุกวันนั่นเองครับ คันนี้ HYUNDAI 55-7 เราเสนอขายราคาที่ 399,000 บาท 399,000 บาทนะครับ ราคานี้ไม่แพงเลยนะครับ กับ รถขุดไซส์ 55 มีตู้เก่งบูมตรงแท็กเหล็กใบมีดบุงกี่นะครับผม ท่านใดที่ชอบ รีบโทรเข้ามาจับจองด่วนได้เลยที่เซลล์ฝ่ายขาย 061-696-0160 061-696-0160 นะครับ แล้วคุณจะไม่พลาดรถขุดคันนี้นั่นเองนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ